เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธร คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วย นายแพทย์พงษ์พิสุทธิ์จงอุดมสุข ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข และนายแพทย์อนุวัฒน์ ศุภชุติกุล ผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อจัดตั้งศูนย์วิจัย เพื่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Thailand Research Centre on Health Service ณ ตึกอนันทมหิดล คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การจัดตั้งศูนย์วิจัยในครั้งนี้ เป็นการร่วมลงทุนของ สาม หน่วยงาน เพื่อตั้งหน่วยงานวิจัย หรือศูนย์วิจัยระดับประเทศ รวมทั้งเป็นหน่วยงานที่มีความเป็นกลางทางวิชาการ มีการเชื่อมโยงกับนักวิชาการด้านระบบบริการสุขภาพในสถาบันต่างๆ ทั้งในประเทศและภูมิภาคเอเชียน โดยจะมีภารกิจหลักในการทำวิจัยเกี่ยวกับระบบบริการสุขภาพ และพัฒนาองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เพื่อนำเสนอรูปแบบการจัดระบบ หรือต้นแบบการจัดบริการที่มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลแก่หน่วยบริการต่างๆ กิติจันชาติถ่ายภาพ ชลิตายิ้มประเสริฐรายงาน